ก็ร้อนยืนเบียดกัน ให้สแน็คเขาขาย ฝ่ายเก็บตังค์คือพี่แวน ฝ่ายส่งเสื้อก็คือสแน็ค ฝ่ายจับมือก็คือพี่ฟ้าชาลอต
พี่ฟ้าบอกว่า
ทำงานกันเป็นเครือครอบเครือข่าย
พี่ฟ้าบอกว่าอยู่นี่อาหารตายเยอะมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
สาวๆที่ประกวด MGI คือสวยกว่าในรูปเยอะมาก อย่าตีกัน อย่าตีกัน หอมเลยละกัด คาดว่าวันนี้เราจะขายหมดก็คือตี 4แล้วก็